กัมพูชาวางแผนบนระบบแล้วก็ ไม่เสียเชิงยังไว้ลายความเป็นเจ้าพ่อ call center ระดับโลก <laughs> ปั่นแล้วก็ fake news เนี่ยใช่ไหมมีเป็นรายวันแล้วก็ไม่ได้แคร์อีนางคังขอบเลยว่าภาพนั้นมาจากสำนักข่าวที่อื่นด้วยพอเราดักทางแก้ได้เขาก็ไปเล่นใหม่ไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับว่า call center เนี่ยมันไม่มีหลักการและคุณธรรมอยู่แล้วอะไรก็ได้ที่ทำไปสู่
ค่ะ
ขวัญกำลังใจหรือสร้างความปั่นป่วนทำให้คนเชื่อใช่ไหมฮะเวลารับโทรศัพท์สายแปลกๆอ้างว่ามาจากหน่วยงานนี้กรมนั้นธนาคารนี้อะไรต่างๆก็สร้าง พยานประจักษ์อะไรสภาพแวดล้อมให้ดูน่าเชื่อถือนี่ก็เหมือนกัน
ถ้า ทางกัมพูชาเขามีความจริงใจ
ค่ะ
และก็ ทำปฏิบัติตามคำขอร้องของประธานาธิบดีสหรัฐว่าให้มีการหยุดยิงแต่เขาไม่ได้หยุด
ค่ะ
เขาไม่ได้หยุดเขายังยิงอยู่เรื่อยๆเพื่อดึงเราเข้าไปสู่ เกมที่เขาต้องการ คือ การจะบอกว่าใครยิงก่อนยิงหลังอะไรเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเรายิงก่อน
ค่ะ
ตลอดเวลาแต่ฝ่ายเราเนี่ยจะต้องจับ ข้อมูลจากการยิง ซึ่งมันมีข้อมูลจากดาวเทียมเวลาเท่าไหร่หลังจากที่ ประธานาธิบดีได้ขอร้องแล้วเขายังเริ่มยิงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องจับทุกนัด
ค่ะ
ทุกเวลา เพื่อเป็นหลักฐาน ในการที่จะยืนยันว่าเราได้ปฏิบัติแล้วแต่เขายังไม่ยอมปฏิบัติแต่เรา ต้องทำในเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับทางฝ่ายเราเนี่ยต้องเก็บข้อมูลเรื่องนี้อย่างละเอียดในเวลาที่
อือฮึ
ไปมีการต่อสู้กันใน ประชาคมโลกเนี่ยเราต้องมีข้อมูลที่
ค่ะ
แน่นมากพอ
อืม
นะฮะ
ค่ะเพราะ
ไม่ใช่
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันบอกว่าทางกัมพูชาไว้ใจไม่ได้เพราะว่ามีการคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เวลาประมาณ 5 ทุ่มของวันที่ 26 กรกฎาคมคือวันเสาร์แต่พอถึงตี 2ของ 27 กรกฎาคมกัมพูชาก็เริ่มยิงอย่างนี้ทหารมองว่าไม่จริงใจทั้งที่กำลังคุยกันอยู่เรื่องหยุดยิง
ครับเรื่องไม่จริงใจเนี่ยเขามีมานานแล้วเขาทำแบบนี้ตลอด
ถูกไหมคะ ค่ะ
นะครับยามใดที่เรา เผลอหรือ ขาดการระมัดระวังการป้องกันที่ดีเขาก็จะแอบเข้ามากระทำต่อฝ่ายเราอย่างนี้ในการกระทำครั้งนี้การปฏิบัติครั้งนี้เขาพยายามดึงเราเข้าไปสู่เกมของเขา ที่เขาวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
ค่ะ
จะต้องเข้ามาเอากรณีของปราสาทตะเมือนทมปราสาทตะเมือนควายตะเมือนโต๊ด และที่ตรงภูมะเขือรวมทั้งที่ช่องบกด้วย
ค่ะ
<coughs> เข้าไปสู่ การต่อสู้ในศาลโลก
ค่ะ
เพราะเขาจะอ้างถึง วัตถุโบราณที่ก่อสร้างที่ปราสาททั้งสามเนี่ยเป็นยุค
อืม
เดียวกับทั้งปราสาทพระวิหาร
อืม
เพื่อที่จะให้ ศาลโลกได้พิจารณาว่าเมื่อการก่อสร้างพระวิหารเป็นของกัมพูชาแล้วอันนี้ก็ควรจะเป็นของกัมพูชา
อืม
เมื่อเราจะไป <coughs> ต่อสู้ใน ศาลโลกไม่ได้อันนี้ต้องเอาเรื่องของเขตแดนเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ อืม
ตาม
อาจารย์คะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดประกอบไปกับทางด้านของท่านพลเอกณพลเล่าก็คือว่าจะเห็นว่าที่ผ่านมาในช่วง4วันเนี่ยกัมพูชาเขามักจะออกข่าวว่าเรามีการโจมตีทำลายปราสาทพระวิหาร
ครับ อืม อืม
หรือว่าที่ปราสาทตาเมืองทมตาควายที่เขามาเปิดแนวรบนี่คือสาเหตุที่เขาต้องการดึงไป
ครับ
การเมืองระหว่างประเทศถูกไหมคะ
คือต้องยอมรับว่ากัมพูชาวางแผนเป็นระบบแล้วก็ ไม่เสียเชิงยังไว้ลายความเป็นเจ้าพ่อ call center ระดับโลก <laughs> นะครับคุณเมย์ผมต้องเรียนอย่างนี้คือการวางคือการสร้างระบบข้อมูลข่าวสารที่เป็นลักษณะที่ ปั่นแล้วก็ fake news เนี่ยใช่ไหมมีเป็นรายวันแล้วก็ไม่ได้แคร์อีนางคังขอบเลยว่าภาพนั้นมาจากสำนักข่าวที่อื่นด้วยพอเราดักทางแก้ได้เขาก็ไปเล่นใหม่ไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับว่า call center เนี่ยมันไม่มีหลักการและคุณธรรมอยู่แล้วอะไรก็ได้ที่ทำไปสู่ ขวัญกำลังใจหรือสร้างความปั่นป่วนทำให้คนเชื่อใช่ไหมเวลารับโทรศัพท์สายแปลกๆอ้างว่ามาจากหน่วยงานนี้กรมนั้นธนาคารนี้อะไรต่างๆก็สร้าง พยานประจักษ์อะไรสภาพแวดล้อมให้ดูน่าเชื่อถือนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมหรือหลักฐานใหม่ผ่านการพูดง่ายว่าใช้กองกำลังเนี่ยเพื่อการยึดใช้กำลังในพื้นที่อย่างที่ท่านพลเอกณพลกล่าวไว้เมื่อสักครู่เนี่ยว่า ยุทธภูมิชัยภูมิสำคัญอย่างปราสาทตาควายก็ดีกลุ่มปราสาทตาเมืองก็ดีเนี่ยมันจะเป็นรูทเส้นเดียวที่นำไปสู่คำอธิบายการ
อืม อืม
ได้พื้นที่เพิ่มเติมจากปราสาทพระวิหารเพราะอย่าลืมว่า
ค่ะ
เราทราบกันดีตั้งแต่ปี54ใช่ไหมครับว่าหลังจากศาลโลกเองเนี่ยทางขึ้นที่ยังไป ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยที่สะดวกที่สุดอย่างพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย มันควรจะเป็นของไทยใช่หรือไม่เพราะมันทางขึ้นแต่ว่าทางขึ้นที่ยากลำบากเราก็เห็นทางที่ทำกระเช้าบันไดไปทางภูมะเขือเนี่ยอันนั้นทางที่เขาขึ้นด้วยความยากลำบากตรงนั้นดังนั้นถ้าเขาได้พื้นที่แนวนั้นคือสถาปนาพื้นที่ใหม่ของเขาเนี่ยมันจะไปอธิบายในการต่อสู้ในประเด็นเกมการเมืองระหว่างประเทศต่อไป ไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าเราต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งที่วัน ไม่กี่วันก่อนนั้นเนี่ยที่มีสารข้อความจาก สมาชิก ชาติสำคัญใน UNSC นะฮะในคณะมนตรีความมั่นคงโดยเฉพาะรัสเซียนี่หลอกด่าได้เจ็บมากนะว่าข้อความหนึ่งซึ่งผมชอบด้วยอย่างเงี้ยคือการวางตัวอย่างตรงไปตรงมาคือว่าอันนี้คือมรดกความขัดแย้งมรดกของชาติอาณานิคมวางทิ้งไว้ไอ้ความขัดแย้งแบบเนี้ยคือจะต้องระมัดระวังและรัสเซียร้องขอให้ทั้งสองชาติไปพูดคุยในรูปแบบทวิภาคี
ค่ะ
ซึ่งมันตรงกับใจกับฝ่ายงานความมั่นคงหรือทางการทูตไทยเนี่ยคือใดๆก็แล้วแต่ความขัดแย้งจะยุติคือก็ต้องเป็นการพูดคุยทั้งสองชาติเท่านั้น
ค่ะ
ดังนั้นเกมวันนี้ในบ่ายสามเนี่ยที่ คุณมาเน็ตเล่นเกมว่าเอาใช้มาเลเซียถูกตามกลไกอาเซียนแต่ท้ายสุดคุณเมย์ก็รู้อาเซียนเนี่ยก็มีน้ำยาอะไร ถูกไหมแต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่มันท้าทายอาเซียนคือนี่คือครั้งแรกตั้งแต่การก่อตั้งอาเซียนมาเนี่ยที่ชาติสมาชิกรบกันเองระหว่างสองชาติที่ผ่านมามันจะมีความขัดแย้งการสู้รบภายในชนกลุ่มน้อยของประเทศนั้นๆเราหลายๆชาติซึ่งก็มักจะถูกสังคมประชาคมโลกตำหนิโจมตีว่าทำไมไม่ไปแทรกแซงอย่างกรณีเมียนมาหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับชนกลุ่มน้อยในการต่อสู้ต่างๆแต่อันนี้เป็นครั้งที่มันเราก็คิดว่าตั้งแต่มีอาเซียนเนี่ยมีอยู่2ชาติที่รบกันตลอดนะก็คือไทยกับกัมพูชานะครับปี54ปีจนมาทั้งปีรอบเนี่ยดังนั้นมันเป็นความท้าทายว่ากลไกอาเซียนเนี่ยมีน้ำยามากมากน้อยแค่ไหนที่จะแสดงความเจตนาระหว่างดีและขณะเดียวกันการที่กัมพูชาเล่นเกมล่วงหน้าแล้วก็คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ต้องรอข้อความนะผมไม่กล้าฟันธงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ว่ากัมพูชาคุณมาเน็ตประกาศให้จีนเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์
อืม
ในการพูดคุยคุณเมย์เวลาจะคุยกัน2คนหรือใครก็แล้วแต่หรือตัวกลางเนี่ยมีตัวพยานเนี่ยเวลาจะขอเข้าห้องประชุมต้องผ่านการอนุมัติเห็นชอบจากสมาชิกคนอื่นๆด้วยหรือไม่ไทยยินยอมไหมที่จะให้จีนเข้ามารับรู้โอเคในฐานะผู้สังเกตการณ์ก็คงจะไม่เสนอแนะหรืออะไรอาจจะเป็นผู้รับฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าเขาพยายามจะจัดสมดุลเรื่องการ balance อำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานี่คือกรณีกัมพูชานะไม่คืออันนี้เป็นชั้นเชิงของเขาแต่ขณะเดียวกันชั้นเชิงของเราเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเกิดความรู้สึกว่า ไม่ได้ผ่านการยินยอมเห็นชอบเราไม่ได้มีเราไอ้ที่พูดอย่างเงี้ยไม่ได้มีปัญหากับจีนนะครับแต่เกมทางการทูตเราต้องไม่เพลี่ยงพล้ำและต้องไม่เสียหน้า
อืม
นะครับเพราะว่าก่อนไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยปกติคุณเมย์
ค่ะ
เวลาเราไปเจรจาความทุกรัฐบาลเนี่ยมันมีทำไมรัฐบาลเนี่ยทำไมประชาชนตั้งแง่ลบในเรื่องความไม่เชื่อมั่นไปแล้วจะเสียเปรียบเขาหรือเปล่าไปแล้วจะไหวเหรอมีวาระซ่อนเร้นไหมคือไม่ค่อยเห็นน่ะคุณเมย์
อืมเข้าใจค่ะเข้าใจ
นะมันเป็นภาวะที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยนะถ้าสมมติว่าทุกรัฐบาลเวลาเจรจาในลักษณะแบบใดก็ตามเนี่ยคนไทยส่วนมากเวลาติดตามก็เราคิดว่าเราไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำหรือ
อืม
ไม่รักษาผลประโยชน์ของชาติแต่รอบเนี้ยยังไม่ทันบินไปเนี่ย นะครับผมก็รู้สึกว่าคนรู้สึกตั้งแง่ในแง่มีอคติไว้ก่อนอันเนี้ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองมีผลต่อที่ในการกดบาทในความเชื่อมั่นให้คนเราคนใดในประเทศเนี่ยตั้งคำถามไว้ตลอด
อืม แต่เราก็พยายามที่จะดึงกลับมาเพื่อให้เป็นกิจการของสองประเทศที่จะคุยกันระหว่างทวิภาคีสองประเทศมากกว่าที่จะเป็นตัวกลางไกล
ใช่ครับ เพราะท้ายสุดเนี่ย UNSC นะครับเราก็เห็นแล้วว่าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คุยกันเองสองประเทศรู้เรื่อง
ไปคุยกันเองสองประเทศแล้วกัน
ไป ใช่คุยกันเองสองประเทศแล้วแม้กระทั่งต่อให้สหรัฐอเมริกาพูดคุยคุณเมย์จำได้ที่ตอนท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุยนะคุยหนาว่าขนาดทำให้อินเดียปากีสถานยุติได้ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะกว่าจะยุติเนี่ยเขามีลูกติดพันเป็นวันสองวันน่ะไม่ได้หยุดแบบทันทีนะครับดังนั้นต้องไม่ลืมว่าขนาดโดนัลด์ทรัมป์ประกาศนะบอกว่าเขาสั่งให้หยุดยิงเนี่ย
อืม
กัมพูชายังมีลูกติดพันลูกมั่วตามมาตลอด
ค่ะ
แต่เข้าใจนี่คือเกมการต่อสู้คือการเมืองลักษณะของกัมพูชาเนี่ยเขาถนัดการเล่นบทหลายหน้าการทูตก็เล่นไปการรบในศึกสงครามก็ว่ากันไป นะครับซึ่งผมคิดว่าเราไทยเองอันนี้ผมก็ให้เครดิตว่าเราก็ไม่ติดกับดักเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านโฆษก อธิบดีกรมสารนิเทศนะคุณนิกรเดชเนี่ยท่านพูดมาได้ค่อนข้างพอเราก็รอจังหวะข้อความที่มันตรงไปตรงมาว่าต้องให้กัมพูชาหรือฮุนมาเน็ตเนี่ย
ค่ะ
นะแถลงขอเจรจาจากฝ่ายเราก่อนไม่ใช่เราหยุดเพราะเราไม่สามารถตรวจสอบพิสูจน์ความจริงใจ
อืม
ว่าเขาจะจริงจังต่อ ในข้อเรียกร้อง
ค่ะ
ดังนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยเขาต้องเป็นฝ่ายตั้งโต๊ะแถลงก่อนเราถึงจะยุติได้
ค่ะ
ครับ